อู้โทษครับ
แล้วก็เป็นตาตั้งเดียวในประเทศไทย ที่มีลายเซ็นเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ และลายเซ็นเจ้าของฐานะ แต่ถือว่ามีหนึ่งเดียวในโลก ก็คือท่านพระอาจารย์ประกรณ์แห่งวัดถ้ำผาแด่น แล้ววันนี้จะแจกวัตถุมงคล ให้กับผู้ที่อยู่ในพิธีทุกคนที่มาร่วมพิธี โอ้เจ้าพระคุณสมเด็จธงชัยมาเตกก็ต้องแจกพระยอด ครับทุกท่านครับวันนี้นะครับจะได้แจกวัตถุมงคลของที่ระลึกโดยตั้งแถวเรียงหนึ่งมานะครับเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะครับเข้ารับแล้วก็เรียนเชิญท่านทั้งหลายได้ต่อแถวเลยนะครับ เข้าแถวเรียงหนึ่งมาเลยนะครับ
ท่านบอกให้
แล้วก็เดินทางออกทางนี้
ท่านบอกให้นั่งอยู่โต๊ะ
ดู แม่บ้านแม่เมืองของเรา นะครับเมืองยะโมมีเมืองโคราชมียะโม เมืองสกลนครมีท่านนายอำเภอคนสวย สนองงานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดินทางเดียวนะครับอย่าลืมทำบุญเด้อใส่บาตรใส่บาตรโยมเตรียมปัจจัยให้พร้อมเตรียมใจให้ดี ท่านตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครนะครับมารับวัตถุมงคลด้วยนะครับ ท่านนายอำเภอเมืองสกลนคร ท่านนายอำเภอเมืองสกลนครมีแต่บอกว่านายอำเภอนายอำเภอชื่ออะไรนายอำเภอชื่อว่านางสาวจิราพรเบิกบานดีนะครับ เป็นคนของประชาชนเป็นข้าราชการประจำโอ้มีแต่ข้าบดีมีแต่เศรษฐีผู้ใจบุญมาต่อรับ วัตถุมงคลของที่ระลึกคนละองค์นะครับ วันนี้ให้คนละองค์แล้วก็ให้บูชาตามกำลังศรัทธาได้เลยนะครับร่วมทำบุญกับทางวัดถ้ำผาแด่น มาแล้วต้องได้ร่วมทำบุญ มาเห็นเป็นบุญตา ได้กราบไหว้เจรจานี่ได้ไหว้พระภาวนาเป็นบุญปาก ได้ทำบุญถวายปัจจัยในการอุปถากเป็นบุญใจ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทำบุญใจถวายปัจจัยให้กับวัดถ้ำผาแด่น โดยการทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับจะได้รับของที่ระลึก ทานะปัจจโยโหตุทำบุญใส่บาตรได้เลยจ้ะยืนขึ้นเลยนะครับยืนขึ้นเลยนะครับอนุญาตให้ยืนขึ้นได้นะครับเพื่อความรวดเร็ว แต่เตรียมตัวให้พร้อมเตรียมปัจจัยให้ดีตั้งจิตให้มั่นทำใจให้ดีปัจจัยใส่บาตรรับของที่ระลึกโอ้นี่คหบดีนี่ทำบุญมา500อนุโมทนาเจ้าสวยทั้งใจ สวยทั้งใบหน้า นะสวยทั้งปัจจัยใบ500 บาทอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ เราจะทำบุญติดทองนะครับลูกนิมิตแห่งนี้นะครับถึงวันที่26เท่านั้น ใครมาถึงแล้วยังไม่ได้ปิดทองยังไม่พิชิตยอดภูพาน ต้องขึ้นไปนะครับ ต้องขึ้นไปด้านบนอุโบสถนะครับ เป็นอุโบสถที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก มีพระพุทธชินราช มีพุทธชินราชเป็นพระประธาน แล้วออกซ้ายเลยนะครับ ซ้ายหันซ้ายหันเลยนะครับ ปัจจัยใส่บาตรทำบุญได้เลย ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ พิธีก็มีท่าน พระอาจารย์นะครับพระอาจารย์ ที่เป็นรองเจ้าอาวาสและเลขาเจ้าอาวาส วัดแห่ง